ต่อไปท่านสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันสุดารัตน์พิทักษ์พรพัลลภสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 7 พรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานในปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของดิฉันค่ะอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมอำเภอสิรินธรและอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะซึ่งอำเภอที่ดิฉันได้กล่าวมาค่ะเป็นมีพื้นที่ถิ่นฐานอาศัยอยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดค่ะมีพื้นที่ติดชายแดนซึ่งเรียนท่านประธานค่ะพี่น้องประชาชนมีชีวิตที่เรียบง่ายหาอยู่หากินค่ะแต่ก็มีไม่น้อยที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลการขึ้นศาลของพี่น้องประชาชนถือเป็นเรื่องใหญ่ค่ะแต่เรื่องใหญ่กว่าการขึ้นศาลนั้นคือการเดินทางไปศาลค่ะรถที่จะไปก็ต้องเช่าต้องเหมาต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดตี 3ตี 4ค่ะเดินทาง100 กว่ากิโลวันนี้ดิฉันจึงอยากปรึกษาท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงยุติธรรมค่ะขอให้มีการจัดตั้งศาลจังหวัดตะการพืชผลเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนซึ่งตามขออนุญาตขอสไลด์ค่ะ นี่ค่ะจากสไลด์นะคะที่ทุกท่านได้เห็นอันนี้คือแผนที่ของจังหวัดอุบลค่ะจังหวัดอุบลมีประชากรมากเป็นอันดับ2ของประเทศค่ะแต่มีศาลจังหวัดเพียงแค่2แห่งตรงสีแดงคือตัวเมืองอุบลค่ะและก็มีอีกแห่งหนึ่งที่เดชอุดมสำหรับพี่น้องประชาชนในโซนล่างแต่ในส่วนของโซนเหนือค่ะคือที่ดิฉันได้ไฮไลท์ไว้เป็นสีเขียวเข้มนะคะนี่คือเขตพื้นที่ของดิฉันมีศรีเมืองใหม่โขงเจียม และก็มีเขตพื้นที่ที่อยู่รอบๆค่ะที่ต้องอาศัย การเดินทางเข้าตัวเมืองเพื่อไปศาลเนี่ยอีกหลายอำเภอด้วยกันค่ะมีทั้งเขมราชนาตาลโพไซกุดข้าวปุ้นและตะการพืชผลวันนี้ดิฉันจึงจะขอเสนอทางท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงยุติธรรมค่ะว่าขอให้มีการจัดตั้งศาลจังหวัดตะการที่อำเภอตะการพืชผลซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ใจกลางและมีความพร้อมที่จะรองรับการตั้งศาลจังหวัดอุบลค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ